ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ channel รีวิวพระนะครับวันนี้พระที่ทุกท่านรอคอยมาถึงผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คือพระปิดตาปลดหนี้รุ่นแรกหลวงตาขึมวรธัมโมวัดผักขะตำบลลิ้นฟ้าอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับนะรุ่นนี้จัดสร้างน้อยแค่ แปดพัน องค์นะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อนำรายได้ทั้งหมด ร่วมก่อสร้างพระใหญ่ริมแม่น้ำมูลนะครับรายการลุ้นอยู่ตรงหน้าท่านนี้หนึ่งร้อยลุ้นมีลูกค้าจองไปหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะรายการลุ้นมีเจ้าของหมดแล้วรายการแถมยกลังก็มีเจ้าของหมดแล้วนะครับนะอ่ะผมขออนุญาตนะทำการนะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับขออนุญาตทำการแกะลังให้ท่านชมเลยแล้วกันนะครับกล่องสวยมากครับกล่องสีแดงนะครับนี่เห็นไหม นะนี่คือพระปิดตา ปลดหนี้รุ่นแรกนะครับซีลเดิมๆนะเดี๋ยวจะแกะทุกท่านชมนะฮะขณะนี้นะครับเวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะครับตอนนี้นะครับพระเพิ่งมาถึงผมนะฮะ คงจะจัดส่งไม่ทันนะครับวันนี้ก็คือวันที่สิบหกมีนาคมนะครับ สิบหกมีนาคมนะฮะพระเพิ่งมาถึงนะฮะ สดๆร้อนๆนะครับนะขนส่งก็ล่าช้ากันนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวให้ทุกท่านชมนะครับนี่คืออู้กล่องสวยมากกล่องสีแดงแรงฤทธิ์นะครับอ่านี่เลยลูกค้า เปิดขึ้นมาแตนๆนะครับนะ รายการที่สองนี่คืออะไรเอ่ยนะครับ รายการที่สองนี่น่าจะเป็น อะไรเนาะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดูรายการก่อนนะฮะ รายการที่สองอ๋อน่าจะเป็น รายการการันตีในลังหรือเปล่านะนี่เห็นไหม เขาเขียนไว้รายการที่สองใช่ไหมฮะ นี่นะ สามองค์นี้นะรายการที่สองใช่ไหมฮะ น่าจะใช่นะลูกค้านะ น่าจะเป็นรายการการันตีในลังอ่ะผมดูก่อนนะครับ แล้วรายการแถมยกลังอยู่ไหนเอ่ย อ่านี่สองเนาะ ผมเช็คดูก่อนเนาะ นะครับเพื่อความชัดเจนนะผมการันตีให้เลยว่าลูกค้าทุกคนทุกท่านนะที่เช่าพระกับผมท่านมีสิทธิ์ได้ลุ้นตะกรุดทองคำกันทุกคนนะครับนะ อันนี้ นะผมเช็คดูก่อนนะครับว่ารายการที่สองมีกี่องค์เนาะเขาติดสติกเกอร์มากี่องค์เนาะ แล้วอ่านี่ก็สองเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่ารายการแถมยกลังอันไหนเอ่ย รายการแถมยกลังอันไหนเอ่ย รายการแถมยกลังเขาจะมี หนึ่งสองสาม สี่ห้ารายการแถมยกลังมีห้าองค์อันนี้น่าจะเป็นรายการแถมยกลังนะลูกค้านี่ นะ รายการแถมยกลังเขามีห้าองค์นะครับนะซึ่งมีลูกค้าจองไปหมดแล้วนะครับ ส่วนรายการ การันตีในลังเขาจะมีตะกรุดทองคำคู่หนึ่งองค์นะฮะแล้วก็ตะกรุดทองคำคู่ตะกรุดทองฝาบาทหนึ่งองค์แล้วก็ตะกรุดเงินห้าองค์ฝังนาคปรกห้าองค์ และแล้วก็ ตะกรุดสังประสัตหนึ่งองค์แล้วก็รุ่นเซอร์ไพรส์อย่างอื่นอีกมากมายแสดงว่านี่ห้าองค์นี้คือรายการซึ่งเป็นรายการแถมยกลังนี่ลูกค้าดูตามใบรายการนี้นะฮะเห็นไหมเอ่ย นะครับนี่นะห้าองค์นี้นะฮะนะตะกรุดทองคำแท้สามดอกหนึ่งองค์ตะกรุดทองคำแท้หนึ่งดอกหนึ่งองค์กำไลทองคำแท้สองดอกหนึ่งองค์ ตะกรุดเงินสี่ดอกหนึ่งองค์แล้วก็ตะกรุดทองฝาบาทเก้าดอก หนึ่งองค์นะผมก็จะเหลือองค์เดียวนะผมเหลือตะกรุดทองฝาบาทเก้าดอกหนึ่งองค์นะแต่ขออนุญาตไม่ให้ใครแล้วกันขออนุญาตเก็บไว้นะครับเพราะเหลือองค์เดียวส่วนรายการอื่นก็มีคนจองไปหมดแล้วนะครับนี่คือรายการแถมยกลังนะฮะส่วนรายการที่เขาการันตีในลังนะไม่มีการทำตำหนินะลูกค้าเนาะชัดเจนนะครับหนึ่งร้อยลุ้นอยู่ตรงหน้าท่านนี้ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการแกะรายการแถมยกลังเช็คดูแล้วกันนะครับนะต้องเช็คก่อนนะครับลูกค้าเพื่อความชัดเจนเนาะอันนี้คือ เนื้อสีฟ้าตะกรุดเงินนะครับอ่าเดี๋ยวเช็คดูก่อนเนาะนี่ไงนะฮะตะกรุดเงินสี่ดอกหนึ่งองค์นะครับอ่าชัดเจนลูกค้าเห็นไหม นะฮะนี่นะตะกรุดเงินสี่ดอกหนึ่งองค์นะครับอ่านี่ก็มีคนจองไปแล้วนะครับ เป็นรายการ แถมยกลังชัดเจนนะครับสี่ห้าองค์นะอันนี้คือตะกรุดทองคำครับหนึ่งดอกนะนี่บุเนื้อสีฟ้าสวยมากลูกค้า อันนี้คือตะกรุดทองคำหนึ่งดอกนะครับ อ่าเห็นไหมทองคำแท้หนึ่งดอกอาผ่านไปนะครับ เช็คดูก่อนนะครับ มีเจ้าของหมดแล้วนะครับมีเจ้าของหมดแล้วนะฮะ อันนี้คือตะกรุดทองคำสามดอกครับ ลูกค้าสวยมากดู ฝังพลอยเม็ดเป้งๆเลยฮะ ทองคำสามดอกนี่ไงนะครับนี่ชุดแรกเลยไหมนะครับโอเค นะผ่านไปนะครับ ถัดไปนะครับนี่นะฮะ นี่คือตะกรุดอุ้ยนี่ของผมลูกค้านะครับนี่คือตะกรุดทองฝาบาทเก้าดอกนะครับองค์ของผมนะนี่เห็นไหม ตะกรุดทองฝาบาทเก้าดอกหนึ่งองค์เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับนี่สวยมากลูกค้า เป็นเนื้อว่านขาวนะฮะนี่ เขาเรียกเนื้อว่านอะไรเอ่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เนื้อ เนื้อขาวเจ้าทรัพย์นะครับนี่คือเนื้อขาวเจ้าทรัพย์ฝังตะกรุดทองฝาบาทเก้าดอกฝังพลอยนะครับ โอ้โห ฝังพลอยเม็ดเป้งๆนะดูดู สวยมากลูกค้าดูดูฮะ อ่าเลขอู้เลขเจ็ดเจ็ดด้วยฮะโอ้โห องค์นี้ นี่ฮะแถมยกลังครับชัดเจนครับต่อโค้ดแถมยกลังเห็นไหมฮะนี่ เลขเจ็ดสิบเจ็ดอุ้ยสวยมากด้านหลังเป็นยันหน้าปัดตลอดอุ้ยองค์นี้เก็บครับเก็บครับไม่ให้ใครนะฮะ องค์นี้เก็บนะฮะอ่าเก็บเลยนะฮะเข้าตู้ เซฟทันทีอีกหนึ่งองค์นะครับก็จะเป็นรายการ ซึ่งเป็นรายการแถมยกลังเช่นกันนะผมต้องแกะเช็คนะนี่คือกำไล ทองคำคู่นะฮะ กำไลทองคำนะสองดอกนี่นะฮะเห็นไหม ก็มีเจ้าของเช่นกันนะครับโอเคนะครับถัดไปนะครับผมขออนุญาตนะครับทำการคละเนื้อนะครับนะคละเนื้อรายการลุ้นเลยนะครับอ่ะลูกค้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตคละเนื้อนะครับ นะเพื่อความชัดเจนนะครับในการเช่าหาวัตถุมงคลนะการันตีว่าทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เช่าบูชาวัตถุมงคลกับผมนะครับมีสิทธิ์ได้ลุ้นนะครับ รายการตะกรุดทองคำตะกรุดเงินนะกันทุกคนทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับไม่มีเลือกที่รักไม่มีมักที่ชังนะครับเพราะว่า ลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับคือผู้มีพระคุณของผมนะครับนะ ผู้ให้การสนับสนุนต้อนรับผมมานะตั้งแต่ ผู้ติดตามหนึ่งคนจนปัจจุบันมีผู้ติดตามใน YouTube นะครับนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าคนนะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับอ่ะขออนุญาตพระนะ ขออนุญาตไม่ค่าแรงนะเท่านี้พอลูกค้าเพราะว่าเนื่องจากนี่คือ นะเป็นพระผงเกรงว่าจะได้รับความเสียหายนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้การันตีนะเขาการันตีมาแต่เขาไม่ได้ทำตำหนิมานั่นก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าคณะผู้จัดสร้างเขาชัดเจนอยู่แล้วนะลูกค้านะ อ่ะโอเคนะพอหอมปากหอมคอนะครับลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตไปทำการแปะหมายเลขลุ้นนะหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลข number หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไหนที่อยากจะเลือกเบอร์นะฮะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเนื่องจากว่า วันนี้นะครับวันนี้วันที่สิบหกมีนาคมนะวันพฤหัสนะครับ ผมคงจะไม่ได้จะส่งพัสดุนะฮะเพราะว่าตอนนี้นะณช่วงเวลาที่อัดคลิปตอนนี้คือเวลาประมาณ นะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะก็คือสี่โมงครึ่งนะสี่โมงเย็นนะครับนะคงจะได้ส่งวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้วันศุกร์ที่ สิบเจ็ดมีนาคมนะจะส่งพรุ่งนี้อย่างแน่นอนนะครับคงไม่เกินวันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะฮะ คงไม่เกินยี่สิบมีนาคมนะทุกท่านต้องได้รับพัสดุนะครับหากเกินยี่สิบมีนาคมนะแล้วลูกค้าท่านไหนยังไม่ได้รับพัสดุนะรบกวนทุกท่านแจ้งหรือติดต่อหาผมด้วยผมจะได้เช็คให้ท่านว่าพัสดุของท่านนะถึงไหนอย่างไรติดขัดปัญหาในเรื่องอันใดนะครับเหตุใดถึงยังไม่ได้รับพัสดุนะครับนะฟังนะฮะส่งวันพรุ่งนี้นะครับสิบเจ็ดมีนาคมวันศุกร์นะครับนะฮะวันนี้ไม่ได้ส่งนะวันนี้ค่ำแล้วนะครับสี่โมงครึ่งแล้วนะครับ นะขนส่งนะมาส่งล่าช้านะฮะพระมาถึงผมก็สี่โมงแล้วนะฮะนะผมก็ ทำการแกะพระให้ท่านเรียบร้อยติดบงติดเบอร์เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วนะฮะส่งไม่ทันแล้วนะครับส่งวันพรุ่งนี้สิบเจ็ดมีนาคมนะครับไม่เกินยี่สิบมีนาคมทุกท่านต้องได้รับพัสดุนะครับรับทราบทุกคนทุกท่านนะครับนะท่านไหนอยากจะเลือกเบอร์นะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเบอร์อยู่ตรงหน้าท่านนี้นะฮะยังไม่มีใครเลือกแม้แต่เบอร์เดียวนะแต่ว่ามีคนจองหมดแล้วนะฮะให้ติดต่อเข้ามาเฉพาะคนที่สั่งจองทันนะท่านไหนสั่งจองไม่ทันไม่ต้องติดต่อเข้ามาเพราะว่าพระมีเจ้าของหมดแล้วนะครับเฉพาะคนที่สั่งจองทันติดต่อเข้ามาเลือกเบอร์ได้เลยนะครับนะผมจะเริ่มดำเนินการแพ็คพัสดุให้ทุกท่านนะอาจจะเป็นเย็นนี้นะประมาณสัก สองสาม ทุ่มนะหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะยังมีเวลาให้ท่านพอจะเลือกเบอร์นะฮะเพราะว่าวันพรุ่งนี้ผมก็มี นะครับมีอ่า พระนะอีกรุ่นหนึ่งก็คือนะพระปิตาคำชะโนดนะพระปิตาคำชะโนดรุ่นแรกนะปิตาหล่อนะฮะจะมาวันพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับผมก็เลยเกรงว่านะฮะ เกรงว่าจะแพ็คพัสดุไม่ทันนะวันนี้ผมจะเริ่มดำเนินการแพ็คพัสดุเลยนะฮะน่าจะเวลาประมาณ หนึ่งหรือสองทุ่มโดยประมาณนะตอนนี้ก็เวลาสี่โมงเย็นนะท่านไหนอยากเลือกเบอร์ติดต่อเข้ามาได้เลยก่อนที่ผมจะเริ่มดำเนินการแพ็คพัสดุนะครับนะนะใครอยากจะเลือกก็ติดต่อเข้ามาท่านไหนไม่เลือกก็ไม่เป็นไรนะผมมือดีอยู่แล้วเดี๋ยวผมหยิบให้ท่านนะ นะท่านได้ ตะกรุดทองคำอย่างแน่นอนนะครับนะนี่คือพระปิดตาปลดหนี้รุ่นแรกนะหลวงตาขึมวรธรรมโมนะครับวัดผักขะนะตำบลลิ้นฟ้าอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู รายการแถมยกลังนะครับรายการแถมยกลังนั้นก็มีคนจองไปหมดแล้วนะครับนี่คือ เนื้อว่านขาวนะฮะ เนื้อว่านขาวนะครับนี่นะฮะ นี่ครับเห็นนะฝังตะกรุดทองฝาบาทเก้าดอกนะครับฝังพลอยนะองค์นี้ผมเก็บนะครับ เลขเจ็ดสิบเจ็ดต่อโค้ดแถมยกลังชัดเจนลูกค้าเห็นไหม องค์นี้ไม่ได้เปิดราคานะครับนะรุ่นแรกชัดเจนลูกค้านี่ พุทธคุณสูงมากนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็องค์นี้นะฮะเป็นเรืองแสงด้วยนะครับเป็นเรืองแสงในยามค่ำคืนนะฮะรายการแถมยกลังทั้งห้าองค์เป็นเรืองแสงหมดเลยลูกค้าเห็นไหม สวยมากนะครับเดี๋ยวผมจะ ซูมให้ท่านดูแบบชัดๆเลยฮะเห็นไหม นะฝังพลอยเม็ดเป้งๆแล้วฮะดูดูเนื้อก่อน ดูเนื้อดูองค์พระดูเนื้อหามวลสารนะลูกค้า โอ้นิ้วมงนิ้วมือฮะ โอ้สวยมากนะครับเห็นไหมฮะนี่ ดูด้านหลังครับนี่แถมยกลังชัดเจนเลขเจ็ดเจ็ดต่อโค้ดขอไข่ดาวกระจายนะขอไข่ก็ย่อมาจากนะชื่อของหลวงตานะหลวงตาขึมนะครับ นะหลวงตาขึมวัดผักขะจังหวัดศรีสะเกษนะครับด้านหลังนะก็เป็นยันหน้าปัดตลอดด้านบนก็เป็นรุ่นแรกนะครับ ชัดเจนดูดูผิวพระ นะลูกค้าดูเนื้อหามวลสารดูผิวพระ เป็นไงฮะสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับนะดูครับ นะสร้างน้อยแค่ แปดพัน องค์แล้วก็เป็นรุ่นแรกด้วยวัตถุประสงค์ชัดเจนก็คือนำปัจจัยทั้งหมดไปร่วมสร้างนะพระใหญ่ริมแม่น้ำมูลนะเป็นวัตถุประสงค์ที่นะดีมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูองค์อื่นนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นองค์สีฟ้าเรืองแสงเหมือนกันนะฮะ องค์สีขาวก็เรืองแสงนะ สีขาวก็เรืองแสงสีฟ้าก็เรืองแสงองค์นี้เป็นกำไลทองคำนะก็มีเจ้าของหมดแล้วองค์นี้ เลขสี่สิบห้านะลูกค้า นี่นะฮะ เลขสี่สิบห้าองค์นี้ก็มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า เดี๋ยวจะให้ท่านดูทีละองค์นะครับองค์นี้ก็จะเป็น ตะกรุดทองคำหนึ่งดอกแต่ว่าองค์นี้ฝังพลอยแบบโอ้โหสุดจริงๆฮะ แล้วก็เป็นเลขสองแปดโอ้ยสวยมากลูกค้านะ ยินดีกับเจ้าของด้วยนะฮะท่านไหนที่สั่งจองทันนะองค์นี้เป็นตะกรุดเงินแท้สี่ดอกครับนี่เลย ด้านหลังเลขหกสองครับโอ้โหแล้วก็เป็นเรืองแสงด้วยนะฮะนี่ สวยมากลูกค้าเลี่ยมขึ้นคอได้เลยครับพุทธคุณสูงมากนะครับนะแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีและเมตตามหานิยมสูงมากนี่คือตะกรุดทองคำสามดอกครับ แล้วก็ฝังพลอยแบบ อัญมณีคือคือด้วยความที่ว่าเขาเป็นพลอยนะฮะเขาจะค่อนข้างระยิบระยับเรืองแสงในยามค่ำคืนอยู่แล้วแล้วก็องค์พระก็เรืองแสงนี่คือสุดจริงๆลูกค้านะฮะ เลขหกหนึ่งครับองค์นี้ก็มีเจ้าของหมดแล้วนะย้ำว่าทุกรายการนะทุกรายการไม่ว่าจะเป็นรายการแถมยกลังนะครับและรายการลุ้นนะมีเจ้าของหมดแล้วนะก็จะเหลือว่างแค่องค์นี้แหละนะครับนี่แถมยกลังนะซึ่งเป็นตะเนื้อว่านขาวนะครับตะกรุดทองฟ้าบาทเก้าดอกนะครับองค์นี้ไม่ได้เปิดราคาเลขเจ็ดเจ็ดนะผมจะเก็บไว้นะเก็บไว้บูชาเก็บไว้ใช้งานนะซึ่งพุทธคุณของหลวงตาขึมต้องบอกว่านะสูงมากๆในทางเมตตามหานิยมและทางแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีท่านก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับกับพระปิดตาปลดหนี้รุ่นแรกหลวงตาขึมวรธรรมโมวัดผักขะตำบลลิ้นฟ้าอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษสำหรับวันนี้สวัสดีครับ